ร้านกาแฟ Food Cafe แล้วกันนะครับ Food Cafe Food Coffee Food Coffee Coffee and Food ดีกว่า บ้านบุชะอม หัวเขา เขาพญาปราบ ตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับเปิดบริการใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน survey ดูนะครับ ดูบรรยากาศ ท่านใดที่มีโอกาสมารับประทานอาหารมานั่งพักผ่อนหย่อนใจตามธรรมชาติ ในทุ่งนาเลยครับในทุ่งนา บรรยากาศหายใจสะดวกธรรมชาติ ทางแยกเข้าบ้านบุชะอม บ้านหัวเขาเขาพญาปราบนี่แหละครับชาวบ้านเขาเรียกบ้านหัวเขา ติดถนนนะครับติดถนนลำพะเพิงนะครับติดถนนลำพะเพิงนะครับเข้ามามองเห็นเลยครับก่อนถึงบ้านหัวเขาก็จะเห็นเลยครับ ไม่ได้เข้าไปในซอยลึก เป็นรูปแบบของ Coffee and Home นะครับ ก็จะมีอาหารรับประทานด้วยนั่นแหละครับ ลักษณะออกเป็นซุ้มอย่างนี้แล้ว นะครับก็จะมีอาหารรับประทานถ่ายรูปได้ กล้วยธรรมชาตินะครับกล้วยน้ำว้ากล้วยจริงๆนะครับ หยิบทานได้คนละใบนะครับห้ามเอาห่อห้ามห่อห้ามห่อ ปรับภูมิทัศน์สวยที่พักผ่อนหย่อนใจ มีลานทานตะวันด้วยนะครับ มีลานทานตะวันด้วย ถ้าห้องแอร์ก็ตรงนี้เลยครับ ชื่อเขาเต็มๆ144 Coffee and Home นะครับ อยู่ใกล้เมืองไม่ไกลนะครับ บรรยากาศสบายๆกล้วยนี่จะมาแฝนไว้นะครับนี่ถ่ายรูปนะครับได้หมดเลย นะครับถ่ายรูปนะครับ แอดมิน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ inbox มาได้เลยนะครับ inbox มานะครับถ่ายรูปได้ บรรยากาศ กลางเดินเลยครับการเดินธรรมชาติชนบทแท้ๆเลยกลางทุ่งนาเลยครับ แต่อยู่ติดถนนใหญ่นะครับถนน ปักธงชัยลำพะเพิงนี่แหละครับ มองมาเห็นเลยนะครับก่อนถึงบ้านหัวเขาเขาพญาปราบนะครับซ้ายมือทางเลี้ยวซ้ายก็ไปบ้านบุชะอม ทำเป็นทุ่งทานตะวันนะครับ บรรยากาศดีหายใจสะดวกสบายไม่ต้องกลัวโควิด ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ มาชมกัน มาเที่ยวกันมากินกันมาดื่มกัน นั่งพักผ่อนนะครับ144 Coffee Home นะครับ พาเดินดูบรรยากาศนะครับกำลังปลูกต้นไม้มีกังหันด้วย มีกังหันด้วยนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ ชมธรรมชาติรอบๆโอ้นี่เขาทำสวย เฮ้ยเดี๋ยวเราไปทำบ้าง ทำสวยใส่ปิงปอง โอ้ยใส่ปิงปองก็ได้นะครับหลังคา ปั๊มน้ำนะครับ ดูจากน้ำบาดาลมาใช้นะครับนี่เจาะน้ำบาดาลเลยครับเนี่ย ใส่สมมติผ่านกรองเรียบร้อยเลยครับน้ำสะอาดบริสุทธิ์ ผ่านกรอง2 ถัง มะยมชมชอบก็มีนะครับมะยมนะครับมะยมมะยม มะยมชมชอบนะครับต้นมะยม กล้วย เขาก็ขุดดินตรงนี้แหละครับไม่จ้างนะครับขุดออกมาถมนะครับถมข้างบนให้มันสูงเพื่อที่ทำบรรยากาศอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขุดดินตรงนี้ได้ก็ไม่ต้องไปเสียค่าจ้าง ดินเยอะ ก็จะได้บ่อเลี้ยงปลาไปด้วยในตัวนะครับ ก็จะเป็นในแนวนั้น ด้านนู้นก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารกลางทุ่งนาเลยครับ ทานอาหารกลางทุ่งนานะครับ เดินมาเลาะชมสวนสบายๆนะครับ นี่ครับ ต้นมะพร้าวแตกดอกแล้วครับแตกดอกเดี๋ยวก็จะมีลูกติดแล้วครับ พืชอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีดอกปั๊บมันจะมีลูกติดนะครับ น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม น้ำหอม เคลียร์พื้นที่นะครับ เก็บหญ้าถากหญ้า นำแนว รักษาความสะอาดปรับภูมิทัศน์ นี่อันนี้แหละครับไฮซีซั่นเลย นี่ นั่งทานอาหารชมทุ่งนาบรรยากาศธรรมชาติ ล้วนๆ นะครับ โอ้ยภูมิทัศน์สวยครับ
มันเปิดไปปุ๊บแม่
เอาดึงทั่วติดทั่วเดี๋ยวจะบอกให้
แต่ไอโชคนะรู้อยู่แต่ว่าไอตัวนี้นะตัวดำเนี่ยมันต้องเปิดใช่ไหม
ก็ทำปิดก่อน ปิดก่อนปิดแล้วถึงดันเหมือนเครื่องตัดหญ้านั่นแหละ ใช่ไหมล่ะเชื่อลุงเถอะ
เมื่อกี้มันติดแต่มันดับ
เขาบอกว่าไงเขาบอกให้ปิดตัวนี้ก่อนไหมเดี๋ยว เขาให้บอกปิดตัวน้ำมันก่อนไหมตัวดำอะ น้ำมันเป็นที่ถ่วม นั่นแหละ ถ้าแกติดให้มันติดก่อนแค่ค่อยดันตัวดำมา ค่อยเปิดน้ำมันที่หลังเชื่อบอกลูกดันตัวดำไปดันตัวดำไปเปิดน้ำมันจบ เยอะนี่ น้ำมันออกเยอะแต่มันไม่ติดน้ำมันท่วม สาวน้อยด้วยครับสาวน้อยด้วย ขออนุญาตนิดนึงเด้อ เด็กสาวๆนะครับดูดน้ำด้วยครับเด็กดูดน้ำ จะดูไปดูอย่าลืมไปดูช่องตัวเองได้ไปดูตัวเองได้ช่อง YouTube ภาษาไทย ลุงป่องม่วนอีหลี เขาไม่ได้สูบปลาหรอกครับ เขาสูบน้ำขึ้น อ๋อรดต้นไม้ รดต้นไม้ เขาเรียกอะไรมะพร้าวน้ำหอมกล้วย มะพร้าวน้ำหอมกล้วย ดูดน้ำ ออกไม่ใช่เอาไปไหนนะครับ อันนี้ฉันจะยกให้แก มาเดี๋ยวจะเคลียร์ให้แกยกไว้ฉันยกไปก่อนกันเลี้ยงมา กันยางเอาไปอีกเอาไปอีกเดี๋ยวมันลื่น เอาทางนี้ทางนี้ ช่วยสาวๆครับ โอเค มาเที่ยวกันครับมาเที่ยวกันบรรยากาศธรรมชาติครับมีกังหันลมด้วยครับกังหันลมนะครับ กังหันลม นี่นั่งรับประทานอาหารเนี่ยเป็นกันเองเดินนี่เลยครับเดินนี่เลย นี่เดินนี่ได้ high season เลย นะครับได้ high season เลยครับ โอ้ยได้บรรยากาศ แห่งความสุขความบันเทิง นี่แหละครับ จะพาขึ้นไปสวรรค์ นี่ครับ ตรงนี้แหละจุดถ่ายรูปสวย นั่งทานกาแฟกินอาหาร นะครับโอ้ยไม่ต้องไปไกล บ้านเราเอง บ้านเราเองครับ หัวเขา โอ้ยนั่งกินกาแฟชมวิวสบายพักผ่อนนะครับ พักผ่อนสบายสบายบรรยากาศสวยๆนะครับ ถ่ายรูปในที่นั่งด้วยยานางน่ะเห็นที่นั่งถ่ายไหมนะสองอัน นี่นะครับบรรยากาศสวยๆสบายๆกลางทุ่งนา มีที่พักผ่อนกินกาแฟ จีบสาวทำสวนด้วยครับ นี่ ชิงช้าธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เนี่ยเขาช่างออกแบบได้ดีมาก โอ้ข้างบนมี รังนกด้วยนะครับ ต้นไม้เดิมเขาไม่ตัดทิ้งนะครับในทุ่งนาเขาอนุรักษ์ไว้ เขาจกแบบ นี่เขาไปหาไม้มาเจาะนะครับเป็นฉิงช้า นะครับเป็นฉิงช้านี่ครับหาไม้เจาะมาทำฉิงช้านะครับ นู่นบรรยากาศต้นจานก็มีนะครับต้นจาน ดอกจานบานแล้วที่ท้องนา นะครับ ดูสาวๆนะครับนี่สาวๆนะครับ สาวๆเก็บขยะด้วยสูบน้ำเป็นด้วย นี่ นี่แหละจุดสวยงามคือไอ้นี่แหละไอ้ที่หมุนติ้วๆนี่แหละครับหมุนติ้วๆนี่กลางทุ่งนานี่ครับ โอ้ยมีผักปลอดสารพิษด้วยครับ มีผักปลอดสารพิษด้วยกันนะครับมากันครับดอกจานบานแล้วที่กลางทุ่งนา ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วครับจองที่นั่งรับประทานอาหารแล้วครับเขาเรียกซุ้มรับประทานอาหาร นี่ผมมาขึ้นสวรรค์แล้วครับตรงนี้ ได้วิวเลยครับวิว นี่ ได้วิวเลยครับ นี่เบาะสีชมพู นี่ได้วิวนี่เลยนี่วิวเลย โอ้ นี่ได้วิวเลยครับวิว ขอนไม้เลย <laughs> ได้วิวขอนไม้เลยครับสวยไหมครับสวยไหมครับ อยู่ข้างบนนะครับนี่ข้างบนนะครับ โคนต้นไม้เลยนะครับ อยู่โคนต้นไม้เลยนะครับ ให้วิวสวยนะครับ นานๆทีจะเป็นนายแบบทีนางเอก ช่อง YouTube ไม่ยอมตามมาด้วยนะครับไปถ่ายเดี่ยวตรงนู้นนะครับ ไม่ยอมตามมาเลยนะครับนางเอกประจำช่อง YouTube ลุงป่องม่วนอีหลี นะ หาชมบรรยากาศนะครับ ชวนท่องเที่ยวพักผ่อนสบายๆ ไม่ต้องกลัวโควิดครับ เพราะอยู่ในทุ่งนาอย่างนี้จะมีโควิดอีกเหรอ โอ้ยอากาศหายใจสะดวกโล่งอก นะครับไม่ไกลครับจากเมืองนครราชสีมามาเนี่ย ไม่ไกล ประมาณ70 กิโลเท่านั้นแหละเต็มที่ไม่น่าจะถึงนะ ปักธงชัย30 กว่าโล เลี้ยวเข้ามาอีกน่าจะ20 กว่า นั่นแหละประมาณนั้นแหละครับ50 โล อ๋อมันต้องโยกนิดนึงนะ มันต้องดึงต้นไม้ไว้หรือเปล่า ก็ไว้ถ่ายรูป ที่จริงมันต้องดันต้นไม้ไว้อีกหรือเปล่าครับช่วงบนเนี่ย ใช่ไหมกันที่มันโยกนะ ที่จริงบันไดเนี่ย จะใส่เป็นบันไดใหญ่ๆก็ได้ นะครับ นี่จุด สวยงามมากนะครับ ลงไปแล้วครับ ลงสะพานโยกเยกลงสะพานโยกเยกนะครับ ลงสะพานโยกเยก ลงสะพานโยกเยกครับเนี่ยตรงนั้นนั่งทานอาหารได้นะครับตรงน้องเดินมาเมื่อกี้นี่ครับ น้องๆเดินมาเมื่อกี้ได้บรรยากาศหมดเลย หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วนะครับหมุนติ้วติ้วเพราะอะไร หมุนติ้วติ้วเพราะว่า เขาเรียกให้อากาศ ทำอากาศให้กับน้ำนะครับ น้ำจะได้ไม่เสีย น้ำที่ไหนที่ไหนมันก็จะเขียวอยู่อย่างนี้แหละครับแต่มันไม่เสียนะครับ นี่มีเรือด้วยครับมีเรือด้วย มีเรือให้พายเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เตี้ยจะทำอย่างนี้ไหมล่ะ นี่ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศสวยไหมครับ ว่างๆก็มากันครับ ตะลอนไปแบบผมนี่แหละ ตะลอนไปทั่วกับลุงป่องมงคลนี่แหละครับ ตะลอนไปทั่วกับลุงป่องมงคลเนี่ยช่องลุงป่องม่วนอีหลี ผักปลอดสารพิษนะครับ ก็ปลูกไว้ก็เอาไปใช้กับอาหารได้สั่งประเภทพวกยำพวกอะไร นะครับ มีผักบุ้งด้วยนะครับผักบุ้ง ผัดผักบุ้งไฟแดง อันนี้ใส่ลาบได้นะครับ โอ้สะระแหน่สวย ยี่ราสะระแหน่ครบ พริก มะเขือเทศนะครับพริกสด มะเขือเทศกำลังออกดอก มีมะม่วงด้วยนะครับมะม่วงสูงแค่100 กว่าเซนมีลูกดกเลยครับ ทั้งที่หน้านี้ก็เป็นหน้ามะม่วง บัวนี่กำลังมานะครับบัวที่เขาไปยืนกันได้เขาเรียกบัวอะไรเนี่ยบัวกระด้งเนี่ย ผมเรียกไม่ถูกนะครับต้องขออภัย บัวกระด้งบัวอะไรเนี่ยกำลังจับแบบตะพังเนี่ยก็ปลูกไว้เต็มเลยนะครับนะ ปล่อยไว้แล้วปล่อยไว้แล้วเต็ม ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือน ถึงจะเต็มทุ่งตรงนี้ นี่มีสวนเกษตรเล็กๆเลี้ยงไก่บ้านนะครับไก่บ้าน มีไก่บ้านให้ชมนะครับไก่บ้านให้ชม2 ตัวไก่บ้านให้ชม2 ตัว ดูดน้ำตรงนี้ขึ้นมานะครับ สวนสวยครับสวนสวย บ้านตรงนี้ขึ้นมานะครับ โอ้ถ้าเราซื้อทุ่งนาแล้วเราต้องทำอย่างนี้ นะครับ แต่อันนั้นมันจะโยกนิดนึงมันต้องดึงชนต้นไม้ไว้เนาะ นี่เป็นที่ถ่ายรูปนะครับ ออกแบบไว้เป็นที่ถ่ายรูปนี้ชมวิวกลางทุ่งนา ตอนข้าวขึ้นแล้วนะครับ ตอนช่วงออกข้าวออกรวงแล้วอะครับ จะสวย จะถ่ายรูปสวยนะครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับ ข้าวออกรวงก็จะสวยบรรยากาศก็จะดีขึ้น เพราะมันจะมีความเขียวชอุ่ม ของธรรมชาติมาช่วยวิวในการถ่ายทำตอนการถ่ายรูป ถ่ายอะไรทั้งหมดนะครับ มันก็จะดีกว่า เยอะ ตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ เลี้ยงปลาได้ ครับ หอสวรรค์อยู่ตรงนั้นเองนะครับ ต้นจานนะครับ ดอกจาน บรรยากาศน่านั่งพักผ่อน รับประทานอาหาร ดื่มกาแฟ ทำ เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำการบ้านทำงานส่งอาจารย์ บางท่านมาเรียนออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์เขาก็น่าจะมี Wi-Fi ให้ด้วยนะครับ มี Wi-Fi ให้ด้วยก็มานั่งทำการบ้านส่งอาจารย์ได้นะครับ ร้านกาแฟ Food and Coffee นี่ก็ส่วนมากจะมี Wi-Fi ให้ด้วย Wi-Fi ให้ลูกค้าเพราะว่าต้องทำการบ้านส่ง เพราะว่าปัจจุบันนี้ส่วนมากก็จะเรียนออนไลน์กันนะครับ เป็นสถานที่ที่มานั่ง การบ้านด้วยนี่แขกรับเชิญนอนสบายแล้วครับ แขกรับเชิญนอนเฝ้าโต๊ะเลยแล้วผมจะกล้าจองโต๊ะไหมเนี่ย บรรยากาศใช้ได้ครับ ดี สวยครับ มากันได้มาเที่ยวกันได้นะครับ